ยังดูวุ่นวุ่นงงงงังๆกับชีวิตนะช่วงนี้เดี๋ยวขออนุญาตก่อน อันนี้อะไรยังไงไม่ใช่อันนี้นะคะ นี่ก็จะแบบ ไม่รู้ว่าถึงไหนกันบ้างแล้วนะคะ เนาะ มามาทักทายกันนะคะ คนของใจเด้ทำอะไรก็ ถูกไปหมดแม่นบอกพี่น้อง เดี๋ยวด้วยค่ะ ก็จะเริ่มงงๆกับชีวิต นี่ เดี๋ยวขออนุญาต ไปต่อพี่น้อง ไปต่อด้วยค่ะเด้อ ไปต่อ ไปค่ะ ชีวิต หาอะไรกินก่อน ไม่รู้ว่าจะได้กินไหม หานั่นหานี่ เบิ่งก่อนว่าจะได้กินบ่ บางทีก็แบบว่างงงงังกับชีวิตว่าอะไรยังไง อ่า ที่ หา หาที่ตั้งกล้องก่อน มาแล้วละ ล้างให้มันเบิดนะ ไปล้างให้มันเบิด อ้าวลูกข่อยจักว่าเบิ่งอิหยังจักว่าเสียงอิหยัง อันนี้อันไหนค่อยก็งงๆว่าค่อยถึงไหนอะไรยังไง โอ้โห ล้างดีๆล้างดีๆ ทำไมอันนี้มันโหลดนานจังเลย มันได้ขึ้นไหมนี่ โหลดอยู่นั่นแหละ เอ้า งงหลายกับชีวิต เอ้า เอ้า งงค่ะงง คือสิบ่ขึ้น เดี๋ยวเข้าไปเช็คก่อนว่าได้ไหม บางตัวก็เข้าให้ บางตัวก็ไม่เข้าให้ ค่อยก็งง ว่าอะไรยังไง เอ้า บ่ขึ้นให้ข่อยเลย บ่ขึ้น บ่ขึ้นพี่น้อง หน้าสดๆนะคะวันนี้ หน้าสดๆไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ มาเก็บอันนี้ไป มาเก็บเอาไปไว้ upstairs เอาไปห้องไปไว้ upstairs เดี๋ยวแค่มา She come to do the post for daddy เก็บเสื้อผ้าห่มไปไว้เกงในเก็บขึ้นไป
When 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 is he go? When are they coming?
No, not mine. Just go leave it. Coming soon. I don't know what time they will coming.
Could you buy me some new underpants today?
I'm not remind me. I'm not going out race.
Why?
No. You just use what you had. How many you had?
Only these two.
Before Before you got a lot.
All the rest are too small.
Where you give it to?
I don't give them anyone. What are you on about? I need more.
ไปไป
So could you get me more then?
Not my I don't know it mean today or not I don't know. เอ้าอันนี้คือไหลบ่ได้บ่เข้าใจ ไม่เข้าใจทำไมมันไม่ขึ้น บ่ขึ้นเด้นี่พี่น้อง โอ้นะ มันแบบ เออ แบบดึงกันอยู่ ดึงกันอยู่นี่อะบ่เข้าใจ เบิ่งก่อน ว่ามันได้หรือบ่ได้ อู้ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่เข้ามานะคะ ไม่ได้แชร์เลยนะคะ แชร์วนไปนะคะ ไลฟ์ไม่ได้อะงงค่ะงง ระบบขึ้นไลฟ์ไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นนะคะ เพื่อนๆเอ๋ย ขึ้นไลฟ์อีกบ้านหนึ่งไม่ได้นะคะ เราก็จะงงมากนะคะ ไม่ไลฟ์ก็ไม่ไลฟ์นะคะ คือเหมือนแบบว่าเออดึงกันอยู่นั่นเลยค่ะ ดึงกันอยู่นั่นแหละไม่เข้าใจ อัปโหลด อัปโหลดคลิปอีกบ้านหนึ่ง แต่เหมือนมันดึงกัน คือแบบว่าหรือเน็ตไม่แรงหรืออะไรยังไงเราก็งงนะคะ มันก็เหนื่อยเป็นนะ เราก็เหนื่อยเป็นนะ ทำนั่นทำนี่นะ พี่น้อง ไม่ใช่ว่าเราไม่เหนื่อยนะ โอ้ยได้ส่ำใดก็เอาเด้อพี่น้องค่ะ ชีวิตแต่ละมื้อแต่ละเว็น เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ฝนก็มาอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเริ่มจะหิวแล้ว ขออนุญาตหาอย่างกินก่อนเด้อ จะกินข้าวกับน้ำพริก เพื่อนๆเอ๋ย อืม ไม่อยากจะออกจากถุง บีทรูทกินกับอ่า กินกับน้ำพริกที่เราเตรียม ซื้อน้ำพริกมาช่วงนี้ก็ กินอะไรไม่ค่อยอร่อยก็จะนี่แหละเพื่อนเลย น้ำพริกของเรานี่แหละ เฮ้ย ฝนกับมาอีกแล้วฝนก็ได้ ว่าเข้าใจฝนเลยพี่น้องเอ้ย อือหือ มันเย็นข่อยกินบ่ได้ ถ้ามันเย็นเราข่อยกินบ่ได้พี่น้องเอ้ย ไหนล่ะน้ำพริกเผา มันก็ไม่ได้เยอะอะไรเลยน้ำพริกเนี่ย ห้าสิบกรัม กับน้ำพริกแมงดา อือหือ มันเว้าขึ้นไปอะไรเยอะขนาดนี้ ข้าวเหนียวปลาแห้ง ข้าวเหนียวปลาแห้งอะโวคาโดด้วยนะคะ ต้องใส่อะโวคาโดไปนั่น เพราะว่าซื้อมาแล้วก็ต้องกิน เอ้า กินแบบแปลกๆบ่คือหมู่คือบ้านคือเมืองเขาพี่น้อง ผ้าห่มไปไว้ ไป แค่เอาผ้าห่มขึ้นด้วยออกแต่ แม่เป็นแบบ ผ้าห่มขึ้นไปไว้ now. เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนพี่น้อง